ฮะ ปรากฏการณ์เอลนีโญเหรอ ร้อนๆแบบนี้จะมีผลอะไรกับน้ำประปาหรือเปล่าเดี๋ยวเส้นทางน้ำจะมาไขข้อสงสัยเรื่องนี้กันครับ สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงน้ำประปาของเราก็ยังคงใสสะอาดปลอดภัยและเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนเราจะพูดถึงคุณภาพของน้ำดิบแล้วก็เรามีมาตรการในการรับมือไว้อย่างดีเยี่ยมดังนั้นเกิดภัยแล้งหายห่วงได้เลยครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินปฏิบัติการกระแทกน้ำไหมครับที่ได้รับความร่วมมือระหว่างการประปาและกรมชลประทานในการร่วมมือกันผลักดันน้ำเค็มในช่วงของน้ำทะเลหนุนสูงให้ออกจากสถานีสูบจ่ายน้ำดิบสำแลก่อนที่จะเข้าสู่การประปาอีกทีหนึ่งอย่างที่เราเห็นแบบนี้แหละครับนอกจากนี้ยังมีมาตรการในการรองรับการใช้น้ำในอนาคตทั้งเรื่องของการสร้างอุโมงค์ส่งน้ำการสร้างสถานีสูบจ่ายน้ำการขยายถังเก็บน้ำใสแบบนี้เราก็มีน้ำใช้แบบหายห่วงเลยครับแต่ถึงอย่างนั้นครับเราก็ต้องประหยัดน้ำนะฮะเพราะอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีฉลากประหยัดน้ำเบอร์ 5 จากกปน.ที่จะคอยควบคุมการไหลของน้ำให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นช่วยลดปริมาณการใช้น้ำได้เหลือเพียง1 ใน 3 ของก๊อกน้ำธรรมดาครับประหยัดทั้งเงินค่าน้ำประหยัดทั้งทรัพยากรธรรมชาติดีจริงๆครับที่สำคัญครับอย่าลืมเช็คอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาด้วยถ้าอยากรู้ข้อมูลประหยัดน้ำดูได้ที่เว็บไซต์ www.mwa.co.th ครับหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำติดตามได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับพร้อมให้บริการคุณตลอด 24 ชั่วโมงครับ